ผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมนะครับ Lucky 34นะครับก็อยู่ในเกม Universal Time นะครับ <laughs> หรือจะเรียกว่าอีกอย่างนึงก็คือ Universal Time เนี่ยผมนั่นก็คือเกม <coughs> เกี่ยวกับ Stand นั่นเองนะทำไมถึงมีไอ้ปุ่มนี้ขึ้นบนจอผมเนี่ยผมไม่ได้เล่นในคอมนะแต่ผมว่าผมมาเล่นในแท็บเล็ตเหมือนเดิมเนี่ยแหละแต่ว่ามันเป็นแป้นเนี่ยมันมากับแท็บเล็ตผม ซึ่งผมก็นึกถึงประโยชน์นี้ขึ้นมาผมก็เลยเอามาหยิบยืมนิดหน่อยนะฮะ ก็นี่ฮะ <coughs> นี่คือ Stand ตัวใหม่นะครับ ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาเมื่อวานเลยนะครับ ประมาณบ่ายๆนะครับนั่นก็คือ Gaster นั่นเองนะครับ ก็ <coughs> สำหรับคนที่เล่นในโทรศัพท์ก็ต้องเสียใจด้วยนะครับ ก็เหมือนผมเนี่ยซึ่งตอนนี้ยังใช้ skill ไม่ได้เลยนะครับ ถ้ากดในโทรศัพท์เนี่ยไม่สามารถเอา Stand ออกมาได้ ไม่สามารถเอาอะไรออกมาได้เลย นะครับ ซึ่งมัน เล่นไม่ได้นะครับสำหรับ Gaster ในโทรศัพท์นะตอนนี้นะ เมื่อตอนไหนมันอัปเดตมาให้ใช้กับโทรศัพท์ได้ผมจะมารีวิวอีกทีนึงเนาะ ซึ่ง <coughs> เรามาพูดถึงการที่ได้ Gaster ตัวนี้ก่อนดีกว่า หลายๆคนเนี่ยอาจจะไปเห็นบาง channel เขารีวิวกันมาแล้วเนาะ ซึ่งมันก็ ค่อนข้างทำยากพอสมควรนั่นก็คือต้องหาหัวใจทั้งหมด 6 ดวงครับผม <coughs> และอีกหนึ่งหัวใจเนี่ย หัวใจสุดท้ายก็คือหัวใจธรรมดาที่ชื่อว่า Heart นะฮะ ก็คือการที่เอาไปทำชาร่านั่นเอง หรือคาร่านะครับ ก็คาร่าเนี่ย ผมมีแล้วนะฮะ แล้วก็ <coughs> บางคนบอกว่าคาร่า มันต้องไปเก็บอีกไม่ใช่เหรอพี่มันหามันยากนะเพราะอะไรประมาณนี้นะแต่ส่วนตัวผมเนี่ย <coughs> ผมไปรู้วิธีหนึ่งมาครับก็จากฝรั่งคนที่เป็นเจ้าของเกมหรือเป็นทางแอดมินนะครับ ก็เขาได้พูดคำหนึ่งขึ้นมาว่า ใครที่มีคาร่าอยู่แล้วเนี่ย ไม่ต้องเอาไปหาหัวใจใหม่แล้วนะอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถเอาชาร่าหรือคาร่าของเราเนี่ยมาใช้ก่อนนะครับ ใช้ที่มันถือมีดอยู่นะฮะ แล้วก็เอาหัวใจทั้งหมด6ดวงเนี่ยฮะอยู่ในตัวเราแบบไม่ต้องเก็บนะฮะก็เดินไปที่นั่นเลยนะครับ ผมจะเล่นลำบากนิดนึงนะเพราะว่าผมเล่นในนี้ครั้งแรกนะครับ ก็เนี่ยฮะประมาณเนี้ย มันต้องกดcontrol ตลอดเวลาทุกคนมาเลยเล่นยากแล้วอีกอย่างเมาส์ไม่มีฮะ มันต้องเล่นอย่างเงี้ยมันถึงมันจะลำบากสำหรับผมนิดนึงนะ สำหรับใครที่ดูแล้วมันติดๆขัดๆก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่าผมไม่ได้ถนัดเล่นอย่างนี้นะเพราะมันไม่ใช่คอมจริงๆนะฮะมันเป็นแท็บเล็ตผมเหมือนเดิมแต่ว่ามันก็เล่นอย่างนี้แหละฮะ <coughs> มาคุยกับเจ้าตัวนี้นะฮะนั่นก็คือ Gaster นั่นเองซึ่ง Gaster เนี่ย มันจะถ้าเรายังมีหัวใจไม่พอเนี่ยมันจะเขียนอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวผมเดินมาให้ดู อ่ะแล้วเรามาคุยกันมันนะฮะ คลิกปุ๊บ นี่มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ you are not yet worthy นะครับประมาณว่า <coughs> นายเนี่ยไม่มีพรสวรรค์หรือว่านายไม่มีโชคพอที่จะเก็บ วิญญาณ เพื่อพลังของฉันอะไรประมาณนี้นะครับคุณก็ต้องมีไอหัวใจสีเขียว แล้วก็สีแดงสีเหลืองสีส้มสีฟ้าสี ฟ้าอ่อนแล้วก็สีม่วงนะครับนั่นก็คือเป็นหัวใจแต่ละอย่างเลยนะ ผมจะแปะชื่อหัวใจทั้งหมดให้นะครับ ตรงกลางจอนะ นี่ นะครับผม ประมาณนี้นะ ซึ่งหัวใจอันสุดท้ายอย่างที่ผมบอกนั่นคือคาร่าเอง เราไม่ต้องเอาคาร่าที่เป็นหัวใจอยู่มาใช้ก็ได้นะครับ เราหาคาร่าที่เป็นมีดมาใช้ได้เลยนะ ซึ่งก็ไม่ต้องมารอนานนะ ส่วนตัวผมมีคาร่าอยู่แล้วนะครับ ที่เป็นมีดก็ไม่ต้องอะไรเลยครับ ก็คาร่าไม่หายเลยนะ ค่อนข้างโอเคนะ เรามาพูดถึง skill กันดีกว่าครับ ส่วน skill อันนี้เป็นมือสีม่วงมั้ง เอ้ย มือสีเขียวสี เรามา ดูมือสีม่วงกันก่อนดีกว่า <coughs> การโจมตีปกติของมือสีม่วงนะครับ กดคลิก ฟึบจะยิงเป็นเหมือนเลเซอร์ไปนะครับ ก็ นั่นก็คือ คล้ายๆของแซนเลยนะครับ นั่นก็คือ Gaster Buster อะไรประมาณนี้นะ นี่ค่อนข้างจะยิงได้ถี่ๆเลยนะครับ ต่อไปครับเป็น skill R ครับผม กดปุ๊บ จะยิงเป็นเลเซอร์เหมือนเดิมครับ แต่เป็น3อันนะฮะ ค่อนข้างรุนแรงเลยนะ ถ้าใช้กับคนนะ ประมาณนัดละ 30-40 ได้เลยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมไม่ค่อยได้ใช้กับคนนะ เพราะผมไม่ได้ลองกับใครเลย โอเคนะ ต่อไปครับผม นั่นก็คือ skill Q นะครับ ในการกดตัว Q เนี่ย จะเป็นการเปลี่ยน กับตัว E นะครับ ตัว E ก็จะเป็นการเลื่อนขวา ตัว Q เป็นทางซ้ายนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค ต่อไปเป็น สีฟ้าอ่อนแล้วนะ เป็นการดึงนะครับ เราสามารถไปที่ไหนก็ได้นะครับ ตามที่เมาส์เราชี้ไปหรือว่าปุ่มเราชี้อยู่นะฮะ คลิกคลิกไปก็ไปแล้วนะฮะ เอาจริงๆ ค่อนข้างเดินทางได้เร็วนะครับ พอสมควรเลยนะ ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถดึง item กับดึง monster หรือว่าคนได้นะครับ ซึ่ง <coughs> ปุ่มผมจะ bug นิดนึง เราลองมาดึงไอ้ตัวนี้กัน เอาเมาส์ไปชี้นะฮะ ดึงมา ดึงมา เราสามารถดึงตัวเราเองกับดึงฝั่งมอนได้ด้วยนะฮะ ก็ค่อนข้างจะใช้ได้เลย นะ เอา เบลอ เบลอ มันเดินเองนะแป๊บนึง ขอแก้ โอเคหายแล้ว นะฮะ ต่อมานะฮะ ก็คือ skill R ของไอ้สีฟ้าก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ก็เป็นการดึงแบบ นี่เหมือนกันนะฮะ กดเมาส์ชี้นะฮะ ดึงเหมือนกันเลยฮะ ไม่ต่างกันนะฮะ เพราะว่าอันนี้เหมือนเป็นการแก๊ป มากกว่านะครับ ก็คือการดึงอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้นะฮะ ก็ค่อนข้างลำบากนะ สำหรับคนที่เล่นมา โทรศัพท์อะไรอย่างนี้นะ ก็จะแบบผมนี่ก็จะเล่นยากหน่อยนะ เพราะผมใช้แป้นนะฮะ โอเคนะครับผม ต่อไปนะเป็นตัว E ฮะ กดมาปุ๊บเราเอาเมาส์ไปชี้ คลิกไปนี่จะปาเป็นเหมือนปลา เขาเรียกว่าอะไร กงจักรไปนะ เป็นกงจักรสีฟ้าๆนะ เดี๋ยวเอาให้ดู คลิกธรรมดานะ เป็นปลากงจักรไปนะ ล็อกเป้าศัตรูด้วยนะ ผมบอกไว้ก่อน นัดละ35นะครับ <coughs> ต่อไปครับเป็น skill R ผมปุ๊บ เห็นไหมจะปาออกไปประมาณ 5-6 อันนะฮะนัดละ20นะก็ค่อนข้างแรงเลยนะครับต่อไปครับผม หมดแล้วนะ skill ของอันนี้นะฮะต่อไปก็คือ skill หนึ่ง มันจะค่อนข้างลำบากนะครับผมพอสมควรเลยต่อไปฮะ อันนี้คือ R ของ เปลี่ยนปุ๊บ โอเค นั่นก็คือ skill R ตีธรรมดาก่อน จะเป็นเหมือนการปล่อยระเบิดไปข้างหน้านะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดู คลิก ปุ๊บนี่นะฮะจะปาเหมือนระเบิดค่อนข้าง จะแบบเท่นะผมว่าเท่มาก ลองคลิก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นไหมเห็นไหมระเบิดรัวๆเลยนะครับต่อไปครับผม skill R ครับผม ปุ๊บ ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นนะลอง ปุ๊บ มันไม่บอก damage นะฮะ skill พวกนี้ โอเคเอาเป็นว่ามันเป็นการสร้างระเบิดนะครับแล้วก็รุนแรงพอสมควรเลยแบบว่าใครเลือดเยอะๆนี่ก็หายครึ่งหนึ่งได้เลยนะครับ ต่อไปเป็น skill E เปลี่ยนเป็นอีกอันหนึ่งครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นการยิงปืนนะฮะ <coughs> เหมือนยิงเลเซอร์อย่างมือนะครับก็เป็นเหมือนนัดเล็กๆประมาณนัดละ20รัวๆเลยนะครับ จะชี้ให้ดู นะฮะจะยิงเป็นนัดละ20รัวๆเลยนะครับมันดูเหมือนจะยิงไม่โดนนะครับแต่จริงๆมันโดนนะต่อไปเป็น skill R ผม ก็คล้ายๆกันหรือเปล่าเดี๋ยวลองใหม่ ใช่ครับเหมือนกันฮะแต่รู้สึกจะยิงออกมาเยอะกว่า นะก็เป็นสีม่วงฮะเอ้ยนี่สีแดงนะฮะก็จะเหมือนการใช้คาร่าเลยฮะคลิกจอธรรมดานะฮะก็จะเป็นเหมือนการตวัดมือและปล่อยคลื่นดาบสีแดงๆออกไปนะ นัดละ100เลยนะครับค่อนข้างรุนแรงมากๆเลยนะ <coughs> ต่อไปให้เป็น skill R แล้วกันนะปุ๊บ ปุ๊บ เดี๋ยวผมเข้าไปดูให้ใกล้ๆเลยนะ เราไม่ต้องสงสัยเลยครับเหมือนตีปกติเลยฮะแต่ออกมาเยอะกว่าและ damage นัดละ100นะใครโดนจังๆตายแน่ๆนะฮะการันตีได้เลย นะค่อนข้างรุนแรงมากๆนะครับเพราะมันเป็น skill R และ cooldown เร็วมากๆนะ จริงๆเนี่ยครับแซนเอ้ยไม่ใช่แซนนะ Gaster เนี่ยมาจาก Undertale นะครับหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะ มันมาจาก Undertale นะครับมันเป็นจริงๆแล้วเนี่ยบางคนอาจจะหาว่ามันมาจาก Cris Tales นะครับหรืออะไรอย่างนี้นะแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ Gaster มันอยู่ในเกม Undertale ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะซึ่งมันเป็นโมเดลในเกมนะครับแล้วก็เป็นเหมือนความลับในเกมอะไรประมาณนี้หรือ Easter egg นั่นเอง ซึ่งมันไม่ได้มีแบบบทบาทอะไรมากนะครับจนมาอยู่ใน Cris Tales นะครับก็คือ Cris Tales เนี่ย ไปเอามาจาก Undertale อีกทีนึงนะครับแล้วก็ทำให้มันมีบทบาทในเรื่องมากขึ้นนะครับ เข้าใจด้วยนะไม่ใช่ว่า มาจาก Cris Tales นะครับ Gaster นะครับจริงๆ Gaster เนี่ยมีบทบาทอยู่ตั้งแต่ใน Undertale จริงๆแล้วนะครับมันเป็นเนื้อเรื่องนะ นั่นก็คือประมาณว่า Gaster เนี่ยเป็นคนที่สร้างแซนขึ้นมาอีกทีนะครับ โอเคนะผมไม่อยากเจาะลึกไปมากกว่านี้นะฮะเดี๋ยวจะโดนด่านะฮะโอเคกด R นะฮะเหมือนเดิมเลยนัดละ100นะครับยิงออกไปประมาณ3อันนะฮะรวมๆกัน300ฮะ ต่อไปครับผมเป็น skill อีกทีหนึ่งอ่ะจะเป็นมือสีเขียวนะครับ นั่นก็คือการกด R R <coughs> เนี่ยเป็นการฮิวเลือดให้ตัวเองนะครับ คลิกธรรมดาก็เป็นการฮิวให้คนอื่นนะครับ R ฮิวให้ตัวเอง คลิกธรรมดาฮิวให้คนอื่นกดตัว X จะเป็นการสร้างโล่ให้ตัวเองครับค่อนข้างเท่นะครับว่า ถ้า <coughs> เรากด X ค้างไว้เนี่ยมันจะสร้างโล่ไว้ตลอดหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะ ให้ผมกด X ค้างไว้นะ จริงจังฮัลโหล <laughs> เฮ้ยมันสร้างไว้ตลอดเลยนะครับจนกว่าเราจะปล่อยตัว X ออกนะ ผมลองปล่อยตัว X หายเฮ้ยเจ๋ง แสดงว่าค่อนข้างดีนะครับในการกดตัวแบบ X ค้างไว้เนี่ยใช้ได้เลยนะกด X ค้างแล้วก็เปลี่ยนแบบ X ค้างนะสมมุติว่าคุณใช้ X ค้างไว้ปุ๊บแล้วคุณเปลี่ยนเนี่ย มันเป็นการสร้างเกาะไว้นะค่อนข้างดีเลยนะ โอเคนะครับสำหรับ Gaster เนี่ยผม ไม่รู้มันจะมีอะไรอีกไหมนะกดตัว G ท่า pose นะฮะ นี่ท่า pose โคตรเท่เลยนะฮะก็มีแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากได้ตัวนี้เนี่ยฮะก็ AFK เอานะครับผม AFK รวมๆกันทั้งหมด5ชั่วโมงนะครับในการได้มือครบทุกมือนะ ค่อนข้างยากนะครับหัวใจทั้งหมดเนี่ยออก หัวใจทั้งหมดอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันออกพร้อมกันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมเห็นทุกๆ1ชั่วโมงมันจะออกอันนึงนะฮะประมาณนี้นะ มันมี6ดวงนะผมน่าจะอยู่ประมาณ6ชั่วโมงแต่ว่า มันมีอันนึงเนี่ยที่ผมเจอมันเกิดพร้อมกันใน1ชั่วโมงอันนี้ผมไม่แน่ใจรู้สึกจะเป็น มือสีแดงกับมือสีม่วงนะฮะที่ผมเจอใน เวลาเดียวกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากได้ stand ตัว ชาร่านะครับก็มาพิมพ์ไว้ใต้คลิปเลยนะผมจะแจกคลิปหน้านะฮะเพราะว่า ไอตัว เจ้าตัว ดาบซามูไรโปรเจกต์ยาสุโอะเนี่ยผมได้แจกมาแล้วนะครับ1คนนะก็ขอบคุณที่มาร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็บ๊ายบายครับผม